ผลสะเทือนเลื่อนลั่นต่ออุตสาหกรรมรถยนต์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์บ้านเราที่รถไฟฟ้าหรือ อี วี จากประเทศจีนนั้นก้าวขึ้นมามียอดจองยอดขายทัดเทียมกับรถยนต์จากญี่ปุ่นแต่ท่านผู้ชมรู้ว่าในอันดับท็อป สิบ ของค่ายรถที่มียอดจองสูงที่สุดนั้นกลับถูกค่ายรถยนต์จีนแย่งตลาดไปครึ่งหนึ่งกุญแจสำคัญคือกุญแจที่ทำให้รถยนต์ค่ายจีนสามารถก้าวขึ้นมาทาบรัศมีและล้มบัลลังก์แชมป์ยอดขายรถยนต์ญี่ปุ่นได้ในที่สุดขณะนี้บริษัทต่างๆก็เลยเร่งสร้างนวัตกรรมที่จะผลิตแบตเตอรี่ด้วยการผสมแร่ธาตุต่างๆให้ได้แบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงขนาดเล็กน้ำหนักเบาวิ่งได้ไกลชาร์จไฟได้เร็วทนทานใช้ได้นานผู้เชี่ยวชาญยังยอมรับว่าอุตสาหกรรมแบตเตอรี่อเมริกาจะไม่มีวันตามจีนได้ทันเพราะจีนล้ำหน้าอยู่หลายขุมยังไม่ต้องพูดถึงญี่ปุ่นที่ยังไม่ได้เริ่มคิดจะพัฒนาอุตสาหกรรมรถ อี วี อย่างจริงจังเพราะคิดแต่เพียงจะผูกขาดรถยนต์และยานยนต์พลังงานใหม่อย่างเช่นไฮโดรเจนที่ตัวเองคิดและคิดว่าตัวเองจะผูกขาดต่อไป